ปิดท้ายช่วงนี้ค่ะเราไปดูการแข่งขันการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะคะและก็การตอบปัญหาอิสลามของผู้ต้องขังชาวมุสลิมที่เรือนจำจังหวัดระนองค่ะงานนี้เขาจัดขึ้นมานะคะเพื่อต้องการที่จะให้ผู้ต้องขังสามารถอ่านพระมหาคัมภีร์ได้เข้าใจและถูกต้อง กิจกรรมการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานครั้งนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการแข่งขันอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและตอบปัญหาอิสลามของผู้ต้องขังชาวมุสลิมจัดขึ้นภายในเรือนจำจังหวัดระนองค่ะและนี่เป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วยนะคะการแข่งขันครั้งนี้ได้รับความสนใจจากผู้นำศาสนาในหลายพื้นที่และหลายจังหวัดมาขอเข้าร่วมสังเกตการณ์ทุกคนก็รู้สึกทึ่งประทับใจในความสามารถผู้ต้องขังทั้ง140คนที่มาเข้าร่วมแข่งขันนะคะ นายภักดีแก้วเนียนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดระนองบอกว่าพยายามนำทุกศาสนาเข้ามาสู่ผู้ต้องขังเพื่อที่จะเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจซึ่งในส่วนของศาสนาอิสลามหลังจากผู้ต้องขังชาวมุสลิมได้รับการสอนเป็นระยะเวลา8เดือนสอนทั้งเรื่องศาสนาเรื่องการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ถูกต้องแล้วนะคะพบว่าผู้ต้องขังส่วนใหญ่มีความประพฤติดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังดำเนินชีวิตตามแนวทางคำสั่งสอนอีกด้วยดังนั้นนะคะก็เลยเกิดแนวคิดจัดการแข่งขันอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อให้ผู้ต้องขังสามารถอ่านเข้าใจหลักศาสนาได้ถูกต้อง นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการมอบเกียรติบัตรจากจุฬาราชมนตรีให้ด้วยล่ะค่ะ